เราอันผู้ล่ำอยู่นี่กะร้อนขึ้นมาว่าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อถือบ่ถือดีบ่ดีก็จะเฝ้าว่ากันเด้อ เออเพิ่นว่าบ่มีผู้ล่ำก็เลยก็เลยล่ำ เอาผู้ขาก็บ่ได้ความได้กายเด้อครูบาอาจารย์ก็ได้ก็อย่าถืออย่าซ่าเอาศาสตร์ก็บ่มีปู่บ่เนาะผู้อยู่ทางใต้กับเอาศาสตร์มาแล้วเด้อ อืมก็สบายเฮ็ดแต่ละตนศาสตร์อีแม่ใหญ่ข่อยตะบุ <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปัดแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้พากลางแน่ว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่หอนไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินคนอีสานบ้านเฮาหรือว่าคนไทยมีความเชื่ออยู่แนวหนึ่งว่าเหตุจังใดใดจังสันคือกันล่ะครับพี่น้องพ่อกับแม่ลูกเต้าได้จมเสียหายตายเสียจากสาบสูญเฮาไปแล้วก็ต้องมีการคิดฮอดคิดถึงระลึกนึกหาไม่ว่าได้กินแนวแซ่บๆไปอยากให้เพิ่นได้กินน้ำคือว่านี่แหละพี่น้องคือจังคุณแม่บุญหนาเพิ่นได้สิ้นจากเข้าไปอืมลูกเต้ากะ จักสิเฮ็ดจังไดแล้วแนวบ่เห็นตนเห็นโตก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหานี่แหละเป็นที่เพิ่งทางใจเออจักเพิ่นสิได้รับบ่ได้รับก็สาธุย่อมือนำให้เพิ่นได้รับกองบุญกองกุศลหลายๆเด้อสาธุ ท่านเป็นมาพิศาจเอาขึ้นมาลำสิดีอยู่ <laughs> โอ้เป็นจังได๋เนาะบ้านเฮาทั้งเนี่ย เบิ่งจักเทียแล้วเทียที่ร้อยแล้วเด้อดิเนาะ ก็อดสวาเลย <laughs> นั่น ได้แล้วไป มันบ่มีศาสตร์บ่แล้วอีหลีตัว เอาแม่ <laughs> ปูบาทเนี่ยปูใส่ลำผ้าเข่านั่นละ เออ อาจารย์ ขอแค้นมาโหลดบอลีล่าได้เบาเบาโหลดบ่เป็น ถูก ผู้ใดสิร่วมทำบุญนะเพิ่นเออผู้บาทสองบาทผู้ร้อยสองร้อยผู้พันสองพันกระจกไปเด้อข่อยบ่ว่าโดนเด้ พ่อแม่เอ๋ย เพิ่นว่ากตัญญูตา กตัญญูมาอยู่ยัง โอ้ยคือน้ำลังลงทางนา มาตาปีผู้มีคุณพ่อแม่พูนเพียน ตุ่ม โอ้ยเขาเป็นกุมารีน้อย ลูกนอนคอยอยู่ใน บ่อน แม่เคยยำข้าวหมกพ่อเคยจกข้าวปอนนอนในดงส่งใส่นม คุณพ่อแม่กินน้ำต้ม บอกเคยจมเป็นลมลอยคุณเพื่อน้อยคอยสู้ใส่อูนอนมาทอมรอ เมื่อแม่คุ้มบิน ยุงมากิน เพิ่นปัดไป พระคุณพ่อก็มีหลาย คุณแม่บายพระอ้อมมาสอนป้อมตะหอคิง พระคุณเพิ่นบ่ได้นิ่ง ยังวิ่งแลนหาปืนไฟแบกขวัญไปถึงหัวหน้า ไปก้นยามาปั้นตม ได้กินนมพอหาย ได้ย้อนไฟย้อนพอแตง คุณของแม่กับพ่อเห็น รถแต่แขนเพชรเตทองโอ้ยทางน้องอย่าลืมความ เพื่อบุญมีได้พอรวม ควบเพิ่นว่าจะลาวางอย่าใจมั่งไปทำลาย ให้เบิ่งภายในทอง ไผ่ผู้จองแต่ความแข็ง สิแทนคุณมาลูกใหญ่ คิดเบิ่งแน่ตอนนอนไป เลือดแม่ไหลไปทั่วแปน แสดงนอนได้นั่งทน โอ้ยเด้ นอ นี่ละเพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่นะเกิงคู่ผาหาแนวซ่าแนวสิงสั่งตึงบ่มีใด ก่อนสิข้อเงินใดแปวเมียมาเลี้ยงแม่ แปวเมียมาสอนบอล แม่พ่นยำขอมกพอพ่นจกขอปอนนอนในดงส่งสนม นี่ล่ะพี่น้องป้องไปสุขูสุคน บัดเบิดเพิ่นไปแล้วเฮาจังสิมาโออาว่าเพิ่นได้กินยาอยากอีหยังแน่ซ้ำมีลมหายใจซ้ำยางใดเป็นคนอยู่เป้าหาแนวแซ่บๆให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อหมอลำปากไปให้คิด อาบัดนี้บ่ว่าหลายที่อำผู้ว่าอยู่นี่ก็บ่มีแห้งปานใดแม่เอ้ย <laughs> เอาเอาสาธุเอาบุญเอาคุณน้ำเพลินบัดนี้กะ เอาใส่ผลงานเพลงให้นางเอกสาวรวมไปอะไรทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขออนุโมทนาสาธุการรวมเป็นหนึ่งในการทำบุญขอให้เจ้าภาพเจริญเจริญสุขีสุขขังลำรวยลำรวยไปหนาเอาพี่น้องตบมือให้ท่านเจ้าภาพเพิ่นดังๆแน่ เอาสาธุ ขอ
คนดี สองมือกราบคลานพบวิญญาณลอยล่อง สู่สถานที่ทองรอน้องแดนฟ้า จากพี่ น้ำตาเทียนไหล น้องปวดใน หรือ กราบกราบก่อนนอนทุกที ขอฝันถึงพี่ ทุกคืน
กองบุญกองกุศลขอให้ออดคุณเม บุญหนา บุรกร จากไหนแล้วการทำบุญทำกุศล ก็ให้แพร่ให้ผายหาปีหาน้องผู้มานั่งฟังร้องฟังลำมือนี้ก็ให้มีความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเด้อสาธุ
สองมือกราบลานพบวิญญาณลอยล่อง จงสู่สถานที่ทองรอน้องแดนฟ้า จากพี่ น้ำตาเทียนไหล น้ องปวดใน หรือดี กราบภาพก่อนนอนทุกที ขอฝันถึงพี่ ทุกคืน
เอาพี่น้องเขาย่อมือสาธุน้ำท่านเจ้าภาพเพิ่นสามเตือนดังๆเพื่อเป็นจิตกุศลส่งดวงวิญญาณแม่เขาขึ้นสวรรค์เอาสาธุสาธุสาธุเด้อเอาพี่น้องฟังลำมวนกันจนสอดแจ้งแล้วเลยเด้อ